สำหรับใครที่ชอบรถเละๆประหยัดน้ำมัน
เดี๋ยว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 สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ด้วยนะครับสวัสดี
ครับ
เอฟ ซี ด้วยนะครับวันนี้เรามีอะไรมานำเสนอ เอฟ ซี ครับพี่แบงค์ฮะ
สำหรับใครที่ชอบรถเล็กๆนะ Mazda สอง Sport S ปี สองพันสิบสอง โฉม ดี อี ครับ ยังไงต่อนะ
สาบานว่าท่องมาแล้วหรือดูเมื่อกี้
ผมจำมาตั้งแต่สองวันก่อนแล้วครับ
อ่าโอเคนะครับไม่เป็นไร creator เราทำทุกตำแหน่งเลยนะครับจริงๆหนึ่งอีกหนึ่งท่านนี่นี่แอดมินเราแอบซุ่มอยู่นะฮะวันนี้ก็ถือว่ามารอไม่ได้มาเคลียร์งานนะฮะ
ครับ รอไปซุกี้ตีน้อยฮะ
แค่เอีย เอาตกลงยังไงแต่หรือว่าให้แจกโบนัสอีก
อ๋อโอ้โห
คราวที่แล้วเราก็ไปแจกโบนัสทีแล้วนะ
โอ้โหอร่อยเลย
ไปแจกที่บิ๊กซีนะฮะไปแจกกันทั้งหมดห้าคน อ้าวเข้าเรื่องก่อนเพื่อนๆคันนี้ไม่ควรพลาดผมมาขับเองแล้วขับดีมากๆนะฮะวันนี้นะฮะมาพบกับ Mazda สองนะฮะสปอร์ตสูงๆเลยเพื่อนๆนะฮะปี สองพันสิบสอง Auto แล้วก็เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับไมล์ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลเศษๆเท่านั้นเองนะฮะบอกเลยว่ารถเดิมสีเดิมเครื่องเดิมทุกอย่างเดิมๆหมดเลยฮะสตาร์ทเงียบมากยังกับไฮบริดจริงๆครับรถสวยจริงๆเพื่อนๆนะครับมือแรกจากที่ชลบุรีเลยนะครับนี่ฮะเห็นของงอไหมน้องขนเงินนะเนี่ย
ขนเงินนะครับ
ถูกฮะไปไหนก็ขนแต่เงินฮะ
น้องไอ้ขำอะไรอะครับ
ครับ อ้าวมาเปิดประตูดีกว่ามามามานี่ไม่ต้องขับนะน้องไอ้มานี่มาเรามาเปิดประตูพี่สิเอาเปิดประตูก่อน
ขอบคุณครับ
มาดูภายในกันนะฮะ ภายในบอกเลยว่าส่งเข้าไปแห้ง
ปลากวดครับ
ส่งเข้าประกวดเลยเพื่อนๆนะฮะสตาร์ทรถสักนิดนึงฮะ อย่างที่บอกเลยฮะนี่สตาร์ทคาร์แอร์เลยนะรอบเริ่มไม่มีฉุดนะครับแล้วก็ไมล์เนี่ยหนึ่งแสนสี่หมื่นโลเศษๆตัวนั้นเองแผงประตูสวยงามภายในเรียบร้อยคันนี้เหมาะกับเป็นการใช้งานแบบในเมืองก็ได้นะครับต่างจังหวัดก็ดีเพราะว่าไม่ใช่อีโคคาร์ผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ขับดีและประหยัดน้ำมันมากๆนะครับเบาะก็สวยสะอาดนะครับแต่ว่าคันนี้เด่นในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับระบบเกียร์แล้วก็ช่วงล่างแน่นหนึบเหนียวนุบนับยุบยิบอึบอับกันเลยทีเดียวเชียวนะครับครับผมไปดูท้ายกันเลยฮะ ท้ายเดิมนะฮะตรงนี้มีรอยนิดนึงนะเพื่อนๆนะเรายังไม่ได้ทำสีเลยเพราะเราคิดว่าอยากคงความเดิมไว้ก่อนนะครับแต่เพื่อน เอฟ ซี ไม่สบายใจนะฮะสามารถที่จะให้เราเก็บงานได้นะครับดูดิฮะ เม็ดอาร์คหัวน็อตพวกนี้เดิมหมดเลยนะครับตัวนี้สามารถที่จะถอดเชือกตัวนี้ออกได้นะครับเนี่ยฮะ ที่เกี่ยวไว้นะครับแล้วเราก็สามารถถอดตัวนี้ได้หรือเราจะถอดทั้งหมดเลยก็ได้นะครับพี่แบงค์เปิดยางอะไหล่ให้ เอฟ ซี ดูหน่อยฮะว่ามันเดิมไหมหรือยังไง โอ้โหเดิมมะเนี่ยแล้วก็ไม่ติดแก๊สด้วยเพื่อนๆดูเม็ดแต้มสีฮะจากโรงงานอ่ะไอ้เหลืองๆยังอยู่เลยฮะเห็นไหมฮะพวกเนี้ยนี่แปลว่ายังไม่เคยลงพื้นเลยนะฮะแล้วก็พวกแม่แรงนะพ่อแรงลูกแรงก็ยังอยู่ครบหมดเลยนะฮะ อ้าวไม่รับด้วยเฮ้ยยังไงอ่ะ
จะเล่าให้ฟังรถคันนี้ค่อนข้างดื้อ
ทำไมฮะ
มาจากซนบุรี
ชลบุรี
ซนนะ ซนครับ
เดี๋ยวให้ดูว่ามันพับเบาะได้ไหมน้องไอซ์ครับพับเบาะพี่แบงค์ดูหน่อยซิว่าพับกันยังไง เดี๋ยวเราจะมาพับกบนะฮะ
พบกับ
เราจะสามารถนะฮะพับเบาะโดยการดึงข้างนะครับนี่แล้วลองยกอันนี้ออกนิดนึงเดี๋ยวจะมองเดี๋ยวมองเห็นไม่ชัดนะครับพี่แบงค์ออกนิดนึงฮะ
ถ้าจะโยกเนี่ยมันจะมีสลักตรงนี้นะครับก็กึกกัก
เฮ้ยโอเคอะ
กึกกัก
โหนี่ถ้าไม่ได้พี่แบงค์นี่ผมบอกเลยว่าถอดตัวนี้ไม่ได้นะฮะอ่ะดูอีกสักครั้งหนึ่งกว้างๆเลยนะครับนี่ฮะพอพับเบาะลงปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะได้พื้นที่เนี่ยเพิ่มกลับมานะครับรับใส่ของได้อย่างกว้างๆเลยนะ
นี่ เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ
กว้างขวางกว้างขวางกว้างขวางกว้าง
พับเบาะ พับพับเบาะ
มาไม่รับด้วย
ก็พับไงบ่พับพับบ่พับพับเบาะ
อะไรของอะไรของเขา เออแล้วแต่รถ
ครับผม <laughs> ยังงงกันอยู่นะ
ท้อแท้เหลือเกินอ่ะปะเก็บดีกว่าไปห้องเครื่องปะเดี๋ยววันนี้ไปกินสุกี้ไม่ทันมาดูห้องเครื่องกัน
เฮ้ยเหมือนผิดผิดไอทาง
เก่งก็ยาวเลย
ผิดทางผิดไอทาง ไอจับเข้าทางนั้น โอเคเกือบกลับเรียบร้อย
cameraman ผมทนไม่ไหวฮะก็ไปเปิดฝากระโปรงเองเลยรอพี่แบงค์ไม่ไหวแล้วพี่แบงค์ช้าภาษีสองห้าหกเก้าด้วยนะครับหมดเมื่อไหร่อ่ะมีนานะครับมีนาทำใช่ไหมอ่ะเงียบไปแล้ว
เอาสักอย่างหนึ่งอะไรวะเนี่ย
ช่างมันจะครับ
ครับ
มาดูห้องเครื่องกันนะครับจากขวามาซ้ายไฟหน้าหัวโช้คแบตเตอรี่นะครับฝาเครื่องเดิมอย่างมากๆสติกเกอร์เนี่ยฮะเดิมจาก เดิมโรงงานเลยนะฮะและที่สำคัญเนี่ยพี่แบงค์เคยสังเกตไหมแก้มมาด้าเนี่ยจะมีโลโก้อยู่ ซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะเห็นไหมฮะนี่แล้วก็พวกเม็ดอาร์คเดิมหัวน็อตเดิมสติกเกอร์เดิม
ครับ
คันนี้เดิมสุดๆโอเค จบกันไปที่เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าครบถ้วนนะเพื่อนๆนะคันนี้ขายไม่แพงเลยเท่าไหร่ดีครับน้องไอซ์
คันนี้นะคะจัดให้พี่พี เอฟ ซี ไปเลยค่ะหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทค่ะพี่พี
ออกรถครับ
ออกรถหนึ่งพันบาทค่ะ
ออกได้ทุกอาชีพ
ออกได้ทุกอาชีพ
ออกได้ทุกอาชีพค่ะ
นึก นึกว่าจะไม่ทำอะไรมายืนทำไมอยู่เฉยๆอ่ะเฮ้ยมีคนซุ่มอยู่ พ่อบ้านครับพ่อบ้านครับ พ่อบ้านครับช่วยขยับรถด้วยฮะ มาหนึ่งรอบ อีกสักครั้งหนึ่งนะฮะมาด้าสองสวยๆเลยพี่แบงค์นะครับสาดเลยฮะ
ครับ สัตว์น้ำเหรอครับ
เนี่ยแล้วก็เล่นไม่รู้เรื่องไงรถออกไปก็คุณไม่พูดอ่ะ
คันนี้นะ Mazda สอง Sport Zoom Zoom S นะ โอ้โหปีคริสตศักราช สองพันสิบสอง นะครับเพื่อนสวยกริบสีเขียวเฟนต้ายามาฮ่าฟีโน่นะครับ
ครับ ไม่ได้พูดเลย เพื่อนๆเอ๋ยอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ คันนี้เป็น Mazda สองนะฮะเพื่อนๆนะครับอยากให้ไปใช้กันจริงๆเพราะว่าผมใช้มาแล้วขับมาแล้วด้วยนะครับรถเนี่ยเงียบมากสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับตกหลุมตกหลุมเนี่ยเงียบสนิทแล้วก็เพลาซ้ายขวาก็ไม่มีดังเลยนะครับใช้เงินน้อยมากๆหรือจะเป็นเงินสดก็ดีนะเราสามารถที่จะออกรถได้อย่างสบายๆแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะไม่ต้องถามนะฮะยืนเฉยๆครับขอบคุณมากไปลาไปเลยไหม
ครับ
อ่ะสักนิดสักนิดนึง
เอามีอีกหนึ่งบริการครับ
อ่ะสักนิดสักนิดสักนิดนึง
รถบ้านฝากขายครับเปลี่ยนที่จอดเป็นเงินสดและถ้าสนใจนะครับโทรมาได้ที่เบอร์นี้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรถดีๆจาก พี พี Auto
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
คุณไม่คิดจะบอกรายละเอียดบ้างเลยฮะล็อกหนึ่งเท่าไหร่อะไรได้อะไรอย่างไรบ้าง
นี่ผมกำลังจะโยนให้ ซี อี โอ เอาสั้นๆก็ได้ครับ
ทุกครั้งเลย ทุกครั้งเลย
สอนสักหน่อยฮะ
อีกสักนิดหนึ่งเพื่อนๆนะฮะนะครับอย่างที่พี่แบงค์บอกนะเงื่อนไขที่สำคัญมากนะครับรถบ้านฝากขายของเรานะครับเปลี่ยนที่จอดรถเนี่ยก็เท่ากับเงินสดละล็อกหนึ่งเนี่ยสองพันห้าร้อยบาท
เงื่อนไขที่สำคัญ ครับ ครับ
สามสิบวัน แต่ถ้าสามสิบวันนี้ขายได้ก่อนฟรีไหม
ฟรีครับ ลดไปเลยครับ สองพันห้าร้อย
เรา
บาท
เราไม่คิดค่าใช้จ่ายนะฮะการจอดรถเนี่ยนะครับมีรายละเอียดอีกมากมายเลยนะฮะเดี๋ยวอยากให้เพื่อนๆเนี่ยติดตามติดตามต่อ อี พี หน้านะเดี๋ยวพี่พีทำรายละเอียดไว้ให้นะครับล็อกหนึ่งสองพันห้ามีอะไรบ้างได้ได้ได้อะไรบ้างปลอดภัยไหมเรื่องทะเบียนอะไรยังไงเนี่ยนะฮะเดี๋ยวติดตามต่อได้ อี พี หน้านะวันนี้เราส่งขอตัวลาไปก่อน
ครับ
นี่แล้วเออเราฝากกดติดตามหน่อยไหมช่องเราชื่อช่องอะไรนะ
ช่องเรา พี พี Auto Car ทู
ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับชื่อช่อง
ครับ
พี พี แล้วก็ดู Channel ในช่อง YouTube นะครับเป็นกำลังใจพวกเรานะครับเราจะได้นำรถสวยที่ถูกมาฝาก เอฟ ซี กันนะฮะนะฮะเป็นกำลังใจพวกเราจริงๆนะกดติดตามติดตามมากๆจะไม่ไม่ควรพลาดรถสวยๆเลยนี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมก็เริ่มงงกันเหมือนกันนะสวัสดีครับ
สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ